นะคะ นี่ค่ะ วัดอรุณนะ สวยมากเลยค่ะยามกลางคืนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าวัดอรุณเขามีงานอะไรเอ่ย
ครับผม
จะหมดแล้วอ่ะ
จะหมดแล้วครับ
ก็จะหมดแล้วอ่ะขายดี
อันนี้ตัวนี้เป็นโควต้าแจกอยู่หมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะเป็นออกเอาออกขายแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเติมลงไปสำหรับขาย
ค่าแจก อ๋อ
ตัวเขาจ้างมาสำหรับมาแจก
อ๋อแจ้งมาแจก
กระทรวงวัฒนธรรมจ้างมาให้คนได้เห็น
อ๋อ อ๋อใช่หาดูยาก อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวปลาโลมา
อ๋อปลาโลมา ทำได้ไหมพี่
เป็นบางตัวนะครับ ตัวยากตัวง่าย
ฝึกนานไหมอันเนี้ย
ถ้าถามว่านานไหม ผมฝึก3 ชั่วโมงมาแล้วแต่คนนะครับ
ทาง กระทรวงวัฒนธรรมนะได้จัดไว้นะแล้วก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์น้อยๆของทางวัดอรุณราชวรารามนะที่ได้บอกกล่าวสารญาติโยมนะท่านใดที่ได้ยินก็เรียนเชิญ
สวยมากค่ะอันนี้น่าจะตลาด ขาย เนี่ยสามารถจะตัวเองนะคะ รักสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของจังหวัดตากนะ กระทงไปที่ครับผมน่ารักจัง น่าจะเป็นกระทงแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของกรุงเทพค่ะกรุงเทพ นี่มาจากอะไรคะเนี่ย
อยุธยาครับ
อยุธยาเหรอคะอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นกระทงจากใบลานครับ
กระทงจากใบลานใบลาน
ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นสีธรรมชาติครับ
อ๋อสีธรรมชาติ
แล้วข้างใต้เนี่ยจะมีการ paint เป็นลวดลายของที่แสดงถึงความเป็นจังหวัดอยุธยานะครับ
อันนี้ทำกันเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หรอโรงเรียนสอนเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือทำจากอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นกระทงสายครับทำจากกะลามะพร้าวครับจะเป็นของประจำจังหวัดตากครับซึ่งได้เป็นของที่ระลึกมา
กะลามะพร้าว อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นของจริงๆเนี่ยก็จะเป็นขนาดเล็กกว่านี้เพื่อจะลอยน้ำได้
แล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้
อันนี้จะเป็นภูมิปัญญาของจังหวัดอยุธยาเลยครับจะเป็นกระทงที่แกะสลักจากหยวกกล้วยครับนี่เห็นจะเป็นลวดลายประมาณนี้ครับใช่ครับ
ด้วย อันนี้ของอะไรคะเนี่ย
ของอยุธยาครับวิจิตรการลอย
มาจากโรงเรียนหรือเปล่าหรือ
ใช่ครับเป็น
โรงเรียนอะไรคะเนี่ยน้อง
อยุธยาวิทยาลัยครับ
อ๋อโรงเรียนวิทยาลัยนะโอ้เขามีเด็กคุณภาพนะเนี่ยงานศิลป์ประณีต
ใช่
น้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อภูครับภูริศครับ
อ๋อคนนี้น้องชื่อภูริกับน้องนี่นะคะมาดูน้องว้าว ขนมต้มยวนก็ใส่ชะลอมมาเลยนะคะ
มันจะเป็นลักษณะคล้ายบัวลอยแต่มันมีไส้
หาทานได้ยากนะคะ ใช่ คนทำเนี่ยค่ะด้านหลัง อ๋อคนทำโอ้โหคนทำมันจะว่าแปลว่ารู้จริง นี่นะคะทำไม่ใส่เป็น
ปกติจะไม่ได้ทำนะคะ นอกจากออกงาน เพราะว่าค่อนข้างเครื่องเยอะ
อ๋อเครื่องเยอะ
ใช้เวลาในการทำนาน
นะคะ
อร่อยกว่าบัวลอยค่ะ
ขนม
ไส้คล้ายๆขนมเทียนนะฮะ
อ๋อไส้คล้ายขนมเทียนแต่ว่ามันอยู่ในน้ำกะทิเหมือนบัวลอยโอ้แปลกจัง
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมลองไหมครับอันนี้20ครับ ลองทานดูไหมครับ ถ้วยละ20ได้อย่างนี้เป็นชุดชุดละ50ครับ
อ๋อมาเป็นเซตสวยเนาะใส่ชะลอม
ใช่ครับ ขนมบัวอย่างเดียวหรือขนมวงด้วยคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เขาเรียกขนม
อันนี้ขนมวงจ้ะ
ขนมวง ส่วนอันนี้นะคะ ขนมดอกบัว
เพื่อนกลางวันมากินไป
กระทงโอ้ค่ะ โอ้ยฝรั่งใส่กระทงน่ารักจัง ตอนการขาย แล้วเขาก็ตัด ขนมแล้วเราก็จะ คนขายก็สวย ค่ะ
ขนมบัวขนมบัว
เนี่ยค่ะเขาจะจีบแป้ง แล้วเขาก็คลึง แล้วเขาก็จะแบบ มาแล้วเขาก็ไป
ก็
นี่ท่านผอนะคะ
อยากให้และนี่ก็คือกิจกรรมของเราก็ เด็กได้เรียนรู้ด้วย เราจะมีทั้งสองส่วนนะคะตอนนี้เรามาสองบูธค่ะบูธที่เป็นโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนตรงไหนเหมือนกันเลย เขาบอกอร่อยไหมรสเดี๋ยวไปที่โรงเรียนใหม่ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ เราไม่ได้ขายตลอด
อ๋อ ทำเฉพาะกิจนะคะเอา ผู้ใหญ่เชิญ
แล้วก็งานวางอะไร ก็อันนี้ที่โรงเรียน
หมูสโลงค่ะ
สโลงไหมคะ
อร่อยนะคะ
ยากนะคะ
หมูสโลงมาจากนี่ค่ะหมูสโลงแล้วก็ถุงเงินถุงทองนะคะมาจากลพบุรีมาจากจังหวัดลพบุรีนะคะนี่เขาบอกเฉพาะกิจนะคะ อันนี้ก็หาทานยากเหมือนกัน
ไส้เดียวกับขนมเบื้องไส้เค็มค่ะ โอ้ไส้นั้นเลยค่ะยังไงคะ 50 บาทค่ะบาทขายนะ
ใส่ถุงมา
อันนี้ของชมรมดนตรีไทยบ้านสมเด็จนะคะ นี่ ขาย ของชมรมนี้ ขาย น้องๆค่ะ อันนี้เขาจะบอกว่าเป็นชมรมดนตรีบ้านสมเด็จนะคะ
他从哪一张照片，他一直在点头。น้ำ ตุ้มอันใหญ่ก็เอาไม่อยู่ แล้วเราอันแค่นี้มันจะไปอยู่ไหม Are you ready? พร้อมแล้วนะเพื่อนๆคือกระทงของน้องเจ้าขานี่คือแบบ handmade มาเลยนะน่ารักมินิมอลตะมุตะมิแล้วดูน้ำดูเพื่อนกู อ่ะนั้นเราจะพร้อมปล่อยน้องไปแล้วนะ
สไลเดอร์
ไปแล้วนะอ่ะเพื่อนๆอธิษฐานกับน้องเจ้าขานะ เราจะได้หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะเริ่มต้นปีใหม่เฮงๆรวยๆปังๆจึ้งๆ
ไปแล้ว
<laughs> รู้สึกว่ามันน่าจะกระจาย
เร็วๆ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ Are you ready?
ไปสักที เถอะ ไปแล้ววันเละ
โอ้ย
ไปไหน
ไม่มีรอยเลย
โอ๊ย
น่าสงสารกระทง
เถียงกันน้ำแข็งไปไหน